ถ้าจะลดน้ำหนักให้ดีนะคะ แค่กินน้อยอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคน แต่เราต้องกินโปรตีนให้ถึงด้วยค่ะ เพื่อรักษากล้ามเนื้อที่ช่วยระบบเผาผลาญด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าโปรตีนถึงกล้ามเนื้อมีนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะเพื่อนๆต้องทานโปรตีนให้ถึงค่ะ แก้วเลยแนะนำเลยค่ะ โปรตีนเพอร์ลีนนะคะ หนึ่งซองครบเลยค่ะ มีทั้งผักผลไม้ วิตามินและกรดอะมิโนด้วยค่ะ ให้พลังงานต่ำแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลเท่านั้นเอง ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่ทานเจทานมังสวิรัติสามารถทานได้ด้วยค่ะ หนึ่งซองนะคะ ให้โปรตีน ยี่สิบ กรัมค่ะ คุมหิวอิ่มนานนะคะ สวยครบจบในซองนี้เลยค่ะทุกคน รับรองเลยค่ะ ลีนหุ่นแน่นอนเลยจ้า อร่อยด้วย โชว์ลืมการทานโปรตีนแบบเดิมไม่ได้เลยจ้า